เอาละครับวันนี้มาพบกับเซลเฟิร์สอัมโฮมคาร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เฟิร์สมีรถมาแนะนำให้นะคันนี้นะครับเป็นน้องมิตซูบิชิไททันนะครับเมกาแคปตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับผมคันนี้นะสีเดิมสีขาวเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับไฟเป็นไฮโดรเจนนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าแล้วเราพามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างแม็กเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับผมเป็นแม็ก จี อี สามสิบเจ็ด นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟตัดมามาพร้อมกับไฟเลี้ยวปลายกระจกสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วเราพามาดูด้านในกัน ด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับผมคอนโซลเป็นสีดำตัดเทานะครับเครื่องเล่นเป็น ยู เอส บี นะพี่นะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นสีดำตัดเทาแบบนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราพามาดูห้องผู้โดยสารกันนะ นี่ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะมาเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับอ่าเราพามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมห้องเครื่องนี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับผมน็อตไม่มีขยับสักตัวนะนี่เป็นไงห้องเครื่องแบบเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะออกรถกับเซลเฟิร์สอัมโฮมคาร์นะครับผมสามารถปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย